ว่าจะเลิกเหล้า
ครับ
แล้วก็แบบเดี๋ยวรอเข้าพรรษาก่อนนะ เพราะว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีพอดีพอดีใช่ไหมคะที่จะเริ่มเลิกเหล้าเข้าพรรษา ฉะนั้นปีนี้ค่ะ สสสนะคะ ก็อยากเชิญชวนทุกคนมาร่วมกันงดเหล้าเพื่อสุขภาพที่ดีด้วยกัน จากตัวเลขยอดจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่มีแนวโน้มเติบโตสูงขึ้น สัมพันธ์กับตัวเลขของนักดื่มหน้าใหม่และนักดื่มในกลุ่มผู้หญิงที่มีแนวโน้มสูงขึ้น ทางสสสและภาคีเครือข่าย เลยอยากเชิญชวนทุกท่านมาใช้ช่วงระยะเวลา สาม เดือนในการเข้าพรรษา ร่วมงดเหล้าเพื่อสุขภาพที่ดีไปด้วยกันค่ะ จากข้อมูลทางการวิจัย พบว่าการดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์เพียงแค่วันละแก้วเท่านั้นเอง เพิ่มความเสี่ยงของการเป็นมะเร็งได้เลยนะคะ ที่หลายคนคุ้นเคยก็อย่างเช่นมะเร็งตับอันนี้เรารู้อยู่แล้ว แต่อย่างคุณผู้หญิงที่ดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยก็จะเพิ่มความเสี่ยงของมะเร็งเต้านมได้ด้วย เป็นเพราะว่าเวลาที่เราดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์เข้าไปในร่างกายอะค่ะ มันจะถูกดูดซึมผ่านกระเพาะลำไส้เข้าสู่กระแสเลือด พอเลือดที่มีแอลกอฮอล์ผ่านไปที่ตับ จะไปกระตุ้นให้ตับทำงานเพื่อกำจัดออก จากนั้นตัวแอลกอฮอล์ที่ถูกทำลายโครงสร้างลง จะกลายเป็นสารประกอบตัวใหม่ที่มีชื่อว่าอะเซทัลดีไฮด์ทำให้เกิดการกลายพันธุ์ในหน่วยพันธุกรรม หรือเรียกง่ายๆว่ากลายพันธุ์ระดับ ดี เอ็น เอ เกิดการเปลี่ยนแปลงและกลายเป็นมะเร็งในที่สุด นี่แหละค่ะ พิษร้ายของมัน เพราะฉะนั้นถ้าท่านผู้ชมสนใจแต่ยังไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไง โทรขอคำปรึกษาได้นะคะ สายด่วนเลิกสุรา หนึ่งสี่หนึ่งสาม ตัวช่วยของคนที่ตั้งใจเลิกเหล้าค่ะ